โห ได้เยอะมากเลยอ่ะ
อืม อาหารดีจริง
ใช่ ราคาก็ไม่แพง หมูก็ยังชิ้นใหญ่อีก ให้เยอะมาก
ไม่ใช่อ่ะฉันหมายถึงอาหารตาต่างหาก
มัวมองแต่ผู้ชาย เดี๋ยวก็กลับไปส่งงานอาจารย์ไม่ทันหรอก รีบกิน เจ๊คะ เก็บตังค์ด้วยค่ะ
สองถ้วยเนาะทั้งหมดแปดสิบบาทจ้ะลูกสาว
อะไรนะเจ๊ นี่ขายเอาสังคมปะเนี่ย ขายถูกแถมให้เยอะอีก
จริงค่ะ ไม่กลัวขาดทุนหรอ
ขาดทงขาดทุนอะไรจ๊ะกำไรชีวิตทั้งนั้นแหละเห็นผู้ชายหล่อๆแล้วมันรู้สึกว่ามีแรงทำงานดี
สีนี่นะ
ก๋วยจั๊บร้อนๆไหมจ้าพ่อหนุ่ม
นี่ป้าเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยปะเนี่ย เมื่อคืนก็เปิดนี่ ยอดมนุษย์ไปไหมป้า ไม่คิดจะพักเลยเหรอ
ยอดมนุษย์อะไรกันป้าสลับกันขายกับลูกสาวน่ะคนละกะ
โห ป้ากับลูกก็ขยันเกิน
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกป้าแค่อยากเข้าถึงทุกกลุ่มลูกค้าเฉยๆเผื่อมีเด็กๆหรือคนที่ทำงานดึกๆเขาหิวและไม่มีร้านเปิดให้กิน
หวังตีคู่ร้านสะดวกซื้อเลยว่างั้น
แล้วเราล่ะจะเอาสักถ้วยไหมอร่อยนะรับรองจะติดใจ
ผมก็ตั้งใจมากินนี่แหละครับ งั้นผมเอาก๋วยจั๊บถ้วยนี้นะครับ
จ้า ได้แล้วจ้า
โหป้า ผมสั่งธรรมดานะ
กินกินไปเหอะจะได้โตไวๆ
ผมเห็นคนอื่นว่าร้านนี้ให้จุกๆ ก็ไม่คิดว่าจะจุกจริง หาร้านแบบนี้ยากนะครับ
อยากที่ไหนมีถมเถไป
หรือจริงๆแล้วป้าเป็นเศรษฐีมาขายแก้เบื่อไปวันๆ
เราก็พูดไปเรื่อย
ก็มันจริงนี่ครับป้า ขายถูกในยุคที่ของแพงขนาดเนี้ย
จริงๆแล้วที่ป้าเปิดร้านขายแบบนี้ก็เพราะ
กลับมาแล้วค่ะแม่
เป็นอะไรอ่ะลูกสอบไม่ได้เหรอ
ยากมากเลยอะแม่ เมื่อคืนที่อ่านมาข้อสอบไม่ออกเลย หิวก็หิว สอบก็ไม่ได้
นี่ยังไม่ได้กินข้าวอีกเหรอ
ยังไม่ได้กินเลยอะแม่ เมื่อคืนอ่านหนังสือจนดึก ร้านข้าวมันก็ปิดหมดแล้ว ส่วนเมื่อเช้าก็รีบไปสอบด้วย ก็เลยไม่มีเวลากิน
งั้นก็ไปอาบน้ำก่อนไปแล้วค่อยมากินข้าวแม่เตรียมกับข้าวไว้ให้แล้ว
เอาจริงดิแม่ หนูคิดว่าแม่พูดเล่นซะอีก
แม่พูดแล้วอ่ะเคยทำเล่นๆซะที่ไหนล่ะ
หนูก็ไม่คิดว่าแม่จะออกจากงานแล้วมาเปิดร้านให้หนูแบบนี้
ก็วันนั้นเห็นแกเป็นลมเป็นแล้งไปแม่ก็ใจไม่ดีนะสิ
แล้วนี่แม่ไม่ได้ลงทุนเยอะไปใช่ไหม
ก็ลูกทั้งคนนี่เปิดร้านตรงนี้จะได้ดูแลแกใกล้ๆไม่ต้องไปหาข้าวที่ไหนกินด้วย
อืม ความคิดแม่ก็เลิศเนาะ เปิดร้านทำกินเองเลยจะได้จบๆ มาเดี๋ยวหนูช่วยจัด
เหนื่อยจังวะวันนี้ ขับวนทั้งวันยังไม่ได้ลูกค้าเลย ข้าวยังไม่ตกถึงท้องด้วยเนี่ย เออนี่ป้าจะปิดร้านแล้วเหรอครับ
ใช่จ้ะ
พอจะมีอะไรเหลือไหมครับ ร้านที่เปิดอยู่แถวนี้ก็มีแต่แพงๆทั้งนั้นเลย
ได้แล้วจ้ะ
โหป้าถ้วยเท่าไหร่ครับเนี่ยทำไมเยอะจัง
ก็ราคาปกตินั่นแหละกินไปเถอะจะได้มีแรงทำงาน
แล้วป้าขายแบบเนี้ยจะรวยเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ก็ไม่ได้รีบรวยป้าไม่ได้หวังกำไรเยอะเอาแค่พออยู่ได้ก็พอแล้ว ป้าเข้าใจว่าเงินมันหายากยิ่งคนทำงานหาเงินรายวันแบบเราเนี่ย
ขอบคุณนะครับที่ให้ผมเยอะขนาดนี้ไม่งั้นผมหิวตายทั้งคืนแน่
เรื่องเล็กน้อยน่ะวันหลังแวะมากินอีกสิ อันนี้ป้าแถมให้นะ
ขอบคุณมากนะครับ
หืมอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆป้าเขาใจดีแถมยังให้เยอะอีก
ก็บอกแล้วไงฉันมากินกับไอ้นายบ่อยมาก
เป็นไงบ้างรสชาติถูกปากกันไหมลูก
อร่อยแสงออกจากปากเลยครับป้าแถมอิ่มสุดๆ
นี่พอป้ามาเปิดร้านตอนเย็น พวกหนูก็มาฝากท้องกับป้าตลอดเลย ถ้าไม่ได้ป้าพานะ พวกหนูหัวไม่แล่นอ่านหนังสือไม่ได้เลยนะคะเนี่ย
งั้นคราวหน้าเดี๋ยวป้าเพิ่มพิเศษเอาแบบจุกๆแน่นๆเลยเนาะ
โห แค่นี้ก็อิ่มไปถึงพรุ่งนี้แล้วครับป้า
หนูแบ่งสาหร่ายให้ค่ะ พอดีมีโปรซื้อสองแถมหนึ่ง
ขอบใจมากนะ สาหร่ายจาบานเนี่ยป้าก็ชอบชอบเพิ่งรู้นะว่ามีโปรซื้อสองแถมหนึ่ง
คุ้มมากเลยนะครับป้า ผมหารกับเพื่อนสามคนตกคนละแปดสิบหกบาทเอง ถ้าไม่จัดโปรก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาท
น่าสนใจนะเดี๋ยวป้าสั่งบ้างดีกว่า
ชีวิตป้านี่ดูมีความสุขจังนะครับ
เราก็ว่าไปนั่นไอ้เรื่องแย่ๆป้าก็ผ่านมาเยอะแล้วแค่ไม่เก็บมาใส่ใจให้มันเสียเวลาเฉยๆ
ไอ้ป้านี่มันคิดจะมาแย่งลูกค้าฉันหรือไงวะ กล้ามากนะที่มาเปิดร้านย่านเฮียกันเนี่ย
อ้าวเฮียมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยไม่ขายของเหรอ
เออ มาก็ดีละ แกเห็นร้านป้านี่ปะแกเคยกินไหม
ก็เคยอยากลองอยู่นะเฮียตอนร้านเฮียปิดอ่ะแต่กลัวรสชาติไม่อร่อยก็เลยไม่ได้กิน
เออ อย่าไปกินอ่ะดีละ เห็นขายถูกแบบเนี้ย ฉันว่าคงใช้แต่เศษของเศษเนื้อ น้ำซุปก็กระดูกหมูเก่าต้มซ้ำไปซ้ำมาชัวร์
จริงเหรอเฮีย
เออแกเชื่อฉันสิ
ก๋วยจั๊บไหมจ๊ะอร่อยอร่อยนะ
แหม ผงนัวเต็มหม้อซะขนาดนั้น จะไม่ให้อร่อยได้ยังไงล่ะครับ ร้านก็ดูไม่สะอาด สกปรกไปหมด วันดีคืนดีกินไปอ่ะ ไม่รู้จะเจอแมลงสาบในถ้วยหรือเปล่า
ถ้าจะกินก็สั่งนะไม่ใช่มาแซะหาเรื่องสร้างความรำคาญให้ลูกค้าคนอื่นแบบนี้
โอ้ย ของไม่อร่อยอ่ะ ผมไม่กินให้เสียลิ้นหรอก
งั้นก็เชิญกลับร้านตัวเองเลยป่ะ
ฮะ ลูกค้าพวกนี้ก็โง่มากินกันเนาะ แยกแยะไม่ออกระหว่างอะไรของดีของไม่ดี
นี่ป้าทำไมป้าไม่ตอบโต้เขาหน่อยอ่ะปล่อยให้เขาพูดอยู่ได้
ช่างเถอะป้าไม่อยากสนใจมากป้าขอได้ขายตรงเนี้ยให้ลูกค้าได้กินก็พอแล้ว
เขาตั้งใจจะทำให้ป้าเสียหายแท้ๆป้าก็ยังใจดีอดทนปล่อยให้เขาทำเนาะ
อีกแป๊บลูกป้าเรียนจบป้าก็เลิกขายแล้วอดทนนิดหน่อยจะเป็นไรไป
ยิ่งมันมาหาเรื่องบ่อยๆเดี๋ยวคนเขาก็เชื่อกันหมดดิป้า
ป้าก็มั่นใจในคุณภาพและราคาของป้าคนมากินน่ะเขาจะรู้เองว่าอะไรจริงไม่จริง
ก็ถูกของป้าครับผมนี่กินตลอดก็รู้ว่าของป้าเป็นยังไง
ร้านในป้านี่มันอร่อยขนาดไหนวะคนถึงเข้าเยอะแบบเนี้ย ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว
เอ้าเฮียมายืนทำอะไรตรงนี้อีกแล้วเนี่ยไม่ขายของเหรอครับ
ไม่ขายเว้ย แต่ว่าฉันจะให้แกกินฟรีเอาปะ และเดี๋ยวฉันให้เงินแกเพิ่มด้วย
ได้แล้วจ้า
เฮ้ยป้า นี่มันไข่แมงวันไม่ใช่เหรอครับ ป้าเอาของไม่สะอาดมาขายลูกค้าเหรอครับ
ไม่ใช่นะลูกป้าไม่ได้เอาของไม่สะอาดมาขาย
จะไม่ใช่ได้ไงครับป้าป้าก็ดูสิเนี่ย
แต่ป้าก็ปิดทุกอย่างมิดชิดเลยนะไม่น่าจะมีเรื่องแบบนี้ได้
นี่จะบอกว่าผมโกหกเหรอครับ
ไม่ใช่นะลูกงั้นเดี๋ยวป้าไปทำให้
ผมไม่กินแล้ว ผมเห็นว่าป้าขายถูกนะผมเลยมากินนะแต่ถ้าขายถูกแล้วเป็นแบบเนี้ยใครเขาจะกล้ากินต่อ
เชิญจ้า
เฮ้ย ทำไมมันยังขายได้วะ หรือว่าแผนนั้นไม่ได้ผล นี่ ทำไมยังมากินร้านนี้อีกล่ะ รู้ไหมว่าป้าเขาเอาของไม่ดีของอ้างคืนมาขายอ่ะ กินกันไปได้ไงทั้งแมลงสาบแมลงวัน อ้วก
ก็ตอนที่ผมกินร้านป้ามาร้านป้าก็สะอาดนะครับแถมยังอร่อยอีกด้วย อีกอย่างไอ้ข่าวลือเสียหายนั่นน่ะผมว่าน่าจะมาจากใครบางคนที่ไม่หวังดีกับร้านป้ามากกว่านะครับ อ๋อ แล้วที่ร้านพี่ไม่มีคนเข้าไปกินอ่ะก็เพราะว่าวัตถุดิบร้านพี่อ่ะไม่ได้ดีเดย์อะไรเลยขายก็แพงให้ก็น้อยผมว่าพี่เอาเวลาที่ไปหาเรื่องคนอื่นอ่ะไปปรับปรุงร้านตัวเองดีกว่าก่อนที่ร้านของพี่อ่ะจะไม่มีคนเข้าไปกิน
หน่อยวันหลังก็อย่าเปลี่ยนใจมากินร้านฉันแล้วกัน โอ้ย
เออแม่ แม่เห็นร้านเฮียกันหรือยัง ตอนนี้แทบจะไม่มีลูกค้าแล้วนะ หึแล้วก็บอกว่าเราอะไปแย่งลูกค้าเขา ตัวเองขายของแพงเอง แล้วก็เอาของไม่ดีเสิร์ฟให้ลูกค้า ลูกค้าก็หายหมดสิ ทำตัวเองทั้งนั้น เออแม่ หนูว่าเรากลับไปเปิดร้านที่ชุมพรกันดีกว่า
จะเปิดอะไรอีก แกก็เรียนจบแล้ว ที่เปิดตอนนั้นก็แค่แกมีข้าวกินก่อนไปเรียนเท่านั้นแหละ
ก็หนูอยากให้คนอื่นเขาได้ชิมฝีมือแม่นี่ เดี๋ยวหนูจะช่วยแม่เอง หาเช่าที่แถวมหาลัยเอา
แน่ ที่บอกจะช่วยแม่เนี่ย กลัวแม่เหนื่อยหรืออยากไปส่องหนูมหาลัยกันแน่จ๊ะ
อืมทำไมรู้ทันนะคุณนาย ไปได้แล้วไป
เพราะงี้แหละ ป้าถึงกลับมาเปิดร้านที่นี่ ถือกติไม่เน้นกำไร เอาแค่พออยู่ได้ แค่ให้ลูกค้าได้กินของดีๆ อิ่มท้องกัน รู้ไหม แค่ชมว่าอร่อย ป้าก็มีความสุขแล้ว
โห โคตรสุดยอดอะป้า นับถือจริงและยิ่งตอนนี้นะ อะไรก็แพงขึ้นราคาไปหมด ยอมใจแม่ค้าที่ขายไม่หวังรวยจริงๆ
อย่างเดียวที่หวังคือให้ลูกค้ากินอิ่ม กินอร่อยแค่นั้นแหละ
ป้านี่ดีจังเลยนะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะอุดหนุนบ่อยๆ
ขอบใจนะจ๊ะ
งั้นผมเอากลับบ้านเพิ่มอีกสองนะครับ จะไปฝากน้อง
ได้จ้ะ